สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์สองสถานที่นะครับ ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ เราไปกันเลย
วัดหลวงพ่อทบ
แล้วก็มาถึงวัดพระพุทธบาทชนแดนแล้วนะครับ ถ้าใครมาที่วัดนี้เนี่ยก็มาสามารถมาไหว้หลวงพ่อทบได้นะครับ
วัดนี้หรือจะเรียกว่าเป็นวัดหลวงพ่อทบก็ได้นะ เรียกได้สองชื่อ คือวัดพระพุทธบาทชนแดน หรือก็หรือก็คือวัดหลวงพ่อทบนะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทบนะครับ เป็นรูปปั้นหลวงพ่อทบนะ มาส่งน้ำพระมาซื้อธูปผมก็มาไหว้พระพุทธรูปตรงนี้ตอนเมื่อกี้นะ ก็ทุกคนสามารถมาไหว้หลวงพ่อทบได้นะครับ แต่ไม่รู้ขึ้นไปได้ไหมแต่ถ้าขึ้นไปมันก็ร้อนนะ ผมไม่ไหว้ตอนนี้ผมก็จะไปที่
ต่อไปเนี่ยเราก็จะขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวตามไปตอนขึ้นรถกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปเลยก็คือถ้ำผาโค้งนะ หรือผาเจ็ดสีนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย
มันเข้าเขตไงมันเขตอำเภอวังโป่งเดี๋ยวจะไปตัวอำเภอไงนั่งกำลังนี่ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะตอนนี้เป็นปลายนะ เราจะไปที่ถ้ำผาโค้งตอนนี้ นี่ก็จะมีถ้ำต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ก็เป็นถ้ำแอร์ อันถ้ำอะไรอะถ้ำเงินอันนั้นเป็นถ้ำเป็นถ้ำทองนะ อันนี้เป็นถ้ำนาค มาถึงแล้วนะครับทุกคนสำหรับถ้ำผาโค้งนะ หรือเรียกว่าผาเจ็ดสีนะ
ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าชุมชนเขาขาดนะครับ อันนี้เป็นประวัตินะครับ
อันนี้เป็นประวัติความเป็นมาถ้ำผาโค้งนะ ผาโค้งซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าชุมชนเขาขาด หมู่ สิบสอง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง เพื่อเตรียม เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ โดยตลอดแนวทิวเขาผาโค้งซึ่งเนื้อที่กว่า หกร้อย ไร่ มีถ้ำอยู่ใกล้กันเป็นจำนวนมากกว่า สิบ ถ้ำ แต่ถ้ำที่น่าสนใจและเตรียมเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีจำนวน ห้า ถ้ำ คือถ้ำเงิน ถ้ำทอง ถ้ำนาค ถ้ำผาโค้ง และถ้ำปากเสือ ซึ่งแต่ละถ้ำมีความแปลกความมหัศจรรย์และความสวยงามวิจิตรพิสดารของธรรมชาติแตกต่างกันไปนะครับผมอ่านแค่นี้แหละ มีเยอะจัดเลย ถ้ำสวยมากทุกคน นี่ถ้ำสวยมากเลย นี่นะครับ ถ้ำผาโค้ง สวยมากครับ สวยมากจริง โอ้ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นมีทางเข้าถ้ำด้วยนะ แต่ผมไม่เข้านะ ซึ่งก็มีหลายถ้ำเลยที่เข้าไปได้ แต่แต่ว่า
ผมมาแค่ถ้ำนี้ ที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งถ้ำที่อันซีนของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ